วันนี้ครับพี่เสือจะมาออกล่าซะหน่อย <laughs> เสือน่าจะสู้ฮิปโปไม่ได้ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ครับพี่เสืออยู่ที่สวนสัตว์นครราชสีมาครับ ที่นี่ครับแสงไทยเมทัลชีทสาขาโคราชนะครับได้ทำการปรับปรุงนะครับในส่วนของอัฒจันทร์ในการแสดงนะครับ พี่เสือก็เข้ามาที่จุดชมการแสดงแล้วนะครับ นี่ครับด้านล่างก็เป็นน้องแมวน้ำนะครับ ส่วนด้านบนนี่ครับเป็นหลังคาเหล็กนะครับจากแสงไทยเมทัลชีททำการปรับปรุงนะครับกว่า 1,000 ตารางเมตรเลยนะครับ เหล็กตัวนี้นะครับเป็นลอน ST 25750นะครับ BlueScope นะครับสีอาลูซิงนะครับมีความหนาอยู่ที่ 0.40 มิลครับรับรองครับแข็งแรงทนทานครับปกติแล้วเนี่ยแผ่น metalsheet ก็จะเป็นตรงๆใช่ไหมครับแต่นี่ครับหลังคาที่นี่เขาก็จะเป็นนี่เหมือนคางหมูที่แสงไทยเมทัลชีทครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยนะครับมีครบจบหมดนะครับเพื่อนๆครับคลิปหน้าจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย